สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังที่สลากกินแบ่งรัฐบาลของเราออกผล มี FC พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใด มีโชคมีลาภกันบ้างไหมคะ แอดก็ขอแสดงความดีใจด้วยเนาะ ส่วน FC ท่านใดถ้าผิดพลาดไปก็ไม่เป็นไรนะคะ ไว้เดี๋ยวงวดหน้าเรามาลุ้นมาตามกันใหม่ค่ะ ส่วนในคลิปนี้แอดก็รวบรวมผลงานข้อมูลนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาแบ่งปันให้มีข้อมูลของอาจารย์ท่านใดบ้างที่ให้เข้าค่ะ ก็เผื่อไว้เป็นแนวทางนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 กันก่อนนะคะ รางวัลที่ 1 251 309 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 87 ก็ข้อมูลชุดแรกที่ให้เข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแอดวันชัยค่ะที่ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะ ในส่วนของข้อมูลชุดล่างเนาะก็คือ 87 ส่วนชุดต่อมาก็จะเป็นของเสือตกถังพลังเงินดีค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 09 ข้อมูลชุดบนนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของแอดระเด่นค่ะ อันนี้ก็เข้าไปชุดบนเช่นเดียวกันสำหรับ 09 ต่อมาค่ะจะเป็นเด่น 10 หน่วยบนของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 09 นะคะ ข้อมูลชุดบนเช่นเดียวกันเนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นของเลขประชานิยมค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 87 นะคะ ข้อมูลชุดล่างเนาะ ต่อมาก็จะเป็นของหนุ่มเหนือค่ะ อันนี้ก็เข้าดีเดินดีอีกแล้วเนาะสำหรับข้อมูลชุด 87 นะคะ ข้อมูลชุดล่าง เดี๋ยวทางงวดหน้าแอดเจอจะหามาแบ่งปันให้ใหม่เนาะ ต่อมาจะเป็นของลือลั่นสนั่นเมืองค่ะ อันนี้เป็นล่างบนตรงๆนะคะ ก็เข้าไปทางข้อมูลชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลยเนาะ ส่วนชุดบนเข้าไปตัวกลับนะคะ เขาให้ 90 มาสลากออก 09 ส่วนต่อมาจะเป็นของรัชนกมีโชค อันนี้เป็นชุดสรุปล่างของเขา ข้อมูลชุดนี้ก็เข้าไปค่ะสำหรับ 87 ส่วนต่อมาจะเป็นของบ้านไผ่เมืองพล อันนี้ก็เข้าไปเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ 87 เนาะข้อมูลชุดล่าง ต่อมาก็จะเป็นชุดสรุปของอาจารย์พี ข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปสำหรับ 87 ข้อมูลชุดล่างเช่นเดียวกัน เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอนำมาแบ่งปันให้ใหม่เนาะ ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นของแอดกรมเกตนูตข้อมูลชุดนี้ก็เข้าไปสำหรับ 87 นะคะ ข้อมูลชุดล่างนะคะ ส่วนข้อมูลชุดบนก็เข้าไปด้วยสำหรับ 09 ผลงานต่อมาจะเป็นของนิตยสารลาภลอย อันนี้ที่ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ 8778 ข้อมูลชุดล่างนะคะ ต่อมาค่ะของเทพบรรลือชุดนี้ก็เข้าไปเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ 8778 ต่อมาจะเป็นของแอดกริดค่ะ ข้อมูลชุดนี้ก็เป็นข้อมูลชุดล่างนะคะ ก็เข้าไปเช่นเดียวกันสำหรับ 87 อีกหนึ่งข้อมูลจะเป็นของคุณยายผา ข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปทางข้อมูลชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลย ช่วงนี้ยายผาก็เข้าดีเดินดีนะคะ แต่ตัวเลขให้มาค่อนข้างเยอะ อาศัยไว้ไปเทียบชนกับสำนักอื่นเนาะ ต่อมาจะเป็นของแอดดั่งเม็ดทรายค่ะ เป็นข้อมูลชุดบน ก็เข้าไปตัวกลับนะคะสำหรับ 9009 อีกหนึ่งข้อมูลที่เข้าดีเดินดีนะคะ ก็จะเป็นของแอดบนดินแผ่นฟ้าเป็นข้อมูลชุดล่าง อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 8778 เช่นเดียวกัน ชุดต่อมาจะเป็นของล็อกพารวยค่ะ อันนี้เข้าไปข้อมูลชุดบนก็คือ 0990 ผลงานต่อมาจะเป็นของศาลาพักใจนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครจับได้ก็เข้าไปข้อมูลชุดล่างเช่นเดียวกันก็คือ 87 ค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของดาวพระศุกร์นะคะ ก็เข้าไปข้อมูลชุดบนค่ะสำหรับ 0990 ตัวกลับเนาะ ตามมาด้วยของคนมีโชคค่ะ อันนี้ก็เข้าไป 8778 ข้อมูลชุดล่าง ผลงานต่อมาจะเป็นของเนนแก้ว ข้อมูลชุดนี้ก็เข้าไปทางข้อมูลชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลยนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอจะหามาแบ่งปันให้ใหม่ค่ะ ผลงานต่อมาจะเป็นของผังเลขเด็ด อันนี้ก็เข้าไปทางข้อมูลชุดบนแล้วก็ชุดล่างเช่นเดียวกัน ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะไว้นำไปเทียบชนกับสำนักอื่นเนาะ ต่อมาจะเป็นของแอดก็ใจมันมักค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 0990 ข้อมูลชุดบนนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของเสือตกถังพลังเงินดี ข้อมูลชุดนี้ก็เข้าไปสำหรับ 09 นะคะ ข้อมูลชุดบน ต่อมาก็จะเป็นของลาภผลพูนทวีค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 87 นะคะ ช่วงนี้ของเขาก็เข้าดีเดินดีเลยเนาะ เดี๋ยวทั้งงวดหน้าแอดเจอจะหามาแบ่งปันให้ใหม่ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นของอาจารย์ดุยพารันค่ะ อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 09 นะคะ ข้อมูลชุดบนตรงๆเลย ต่อมาจะเป็นของแอดโจค่ะ อันนี้ก็ล่างชุดเต็มก็เข้าไปตัวกลับนะคะ ก็คือ 8778 ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้แอดก็รวบรวมมาให้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะอาจารย์ทุกๆท่านทุกๆสำนักเลย ที่นำข้อมูลและแนวทางดีๆมาแบ่งปันกันให้เนาะเดี๋ยวไว้งวดหน้าค่ะ FC ต้องการข้อมูลของอาจารย์ท่านใดก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะทยอยลงให้เรื่อยๆเลยเนาะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ